สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด นะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวราศีสิงห์ก่อนนะ อ่ะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ King of Pentacles Strength ชาวราศีสิงห์ค่ะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณมั่นคงคุณมั่นใจเนาะ คุณทุ่มสุดตัวให้กับเขาคนนี้ค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่เคยแบบเจ้าชู้มาจากไหนไม่รู้แหละ แต่ณตอนนี้เวลาเนี้ยเขาแบบหยุดอยู่ที่คุณ หรือเป็นไปได้ค่ะว่าชาวราศีสิงห์เองหยุดอยู่ที่เขานะ ด้วยพลังงานขึ้นมานะตอนนี้นะคะ The Emperor อืม เขาจะเป็นคนค่อนข้างมีอีโก้เนาะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่น่าค้นหาคนหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ King of Swords Wheel of Fortune อ่ะ ที่ผ่านมาคุณกับเขาก็ปรับความสัมพันธ์กันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ เหมือนกับว่าทัศนคติมุมมองต่างๆที่ไม่ตรงกันคุณก็พยายามปรับมาค่ะ ก็บอกเลยค่ะว่าทั้งคุณทั้งเขาเนาะมีความมั่นใจ เป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้เป็นของตัวเองอะค่ะ ในตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะ อ๋อมีในบางมุมอะที่ยังต้องปรับกันอยู่ แต่เพียงแต่ว่า อ๋อ ด้วยความรักแล้วอะคุณก็พร้อมที่จะอ่อนให้เขา พร้อมที่จะยอมให้เขาอะค่ะ King of Wands อ่า ยังไงแล้วรักครั้งนี้บอกเลยว่ามั่นคงค่ะ คุณจริงจังในความสัมพันธ์นี้มากๆเนาะ จัสติส ก็เลือกแล้วตัดสินใจแล้วค่ะ เขาคนนี้แหละเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะ อืม ขึ้นมาเป็นสี่ดาบแล้วตามมาด้วย The Tower นะคะ สามดาบ อ่า ในช่วงเดือนนี้นะ ให้ระมัดระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะจากความเข้าใจผิดกันก็ตาม หรือจะเป็นอะไรที่มีคนอื่นๆเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์แล้วทำให้เกิดการทะเลาะกัน ความไม่เข้าใจกัน เกิดปัญหากันได้แบบเป็นเรื่องใหญ่โต เรื่องราวใหญ่โตได้อะค่ะ ในตรงนี้ให้ระมัดระวังนะคะ ระหว่างคุณกับคนรัก อืม เพราะว่าด้วยพลังงานที่ผ่านมาก็ถือว่า อย่างที่มิกาบอกนะความมีเสน่ห์ไม่ว่าจะเขาหรือคุณเนี่ย เป็นไปได้สูงมากๆอะ ที่มันเป็นพลังงานดึงดูดให้คนอื่นๆเข้ามาวุ่นวายได้ง่ายอะค่ะ อืม แต่ก็บอกเลยเนาะว่าอุปสรรคปัญหาเราเนี้ยมันจะค่อยๆ เขาเรียกอะไรหมุนเวียนเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นเหมือนกับมีปัญหาเข้ามาคุณกับเขาก็ต้องจับมือกันให้มั่นพอ แล้วก็ใช้ความเชื่อใจใช้ความมั่นใจกันนี่แหละค่ะ ที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหานี้ไปเนาะ บางครั้งบางทีอะค่ะ เอ่อ บุคคลที่สามก็เกิดขึ้นใน เอ่อ ในที่แบบว่าเขาก็ไม่ได้เปิดคุณก็ไม่ได้เปิดอะ บางทีบางครั้งเขาเข้ามาวุ่นวายเองในตรงเนี้ย แล้วมันทำให้เป็นประเด็นกันเกิดขึ้นก็ไงก็ เอ่อ ระมัดระวังนะคะ เพราะมีพลังงานขึ้นมาเนาะ อาจจะมีการทะเลาะกัน เพราะความเข้าใจผิดกันเองก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะ เพราะด้วยพลังงานของสามดาบแล้ว นอกเหนือจากบุคคลที่สามแล้วก็เป็นการขัดแย้งขัดใจหรือว่า เอ่อ คิดเห็นไม่ลงรอยกันไม่ลงตัวในตรงนี้ค่ะ ทำให้เกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นได้เนาะ ยังไงก็ระมัดระวังค่ะช่วงเดือนนี้ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ อืม Queen of Swords แปดดาบนะคะ Eight of Swords สี่ดาบ อืม The Hanged Man ปัญหาที่เกิดขึ้นก็อาจจะแบบทำให้เขาเองก็กุ้มใจวุ่นวายใจเหมือนกันนะคะ แต่ก็บอกเลยว่าสำหรับคุณแล้วเขาก็ตัดสินใจยังไงแล้ว คุณนี่แหละที่เป็นคนที่ใช่สำหรับเขาเนาะ สองดาบ Queen of Wands อืม ก็ตั้งใจที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้เช่นกันค่ะ ห้าดาบเนาะ สองถ้วยและ Eight of Wands อืม ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ ยังไงแล้วคุณทั้งคู่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเนอะ เดี๋ยวก็ปรับตัวกันได้แก้ไขสถานการณ์กันได้ เพราะสุดท้ายแล้วยิ่งจะกลับมาปรับความเข้าใจกัน แล้วทำให้เข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิม รักกันมากขึ้น มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ อืม ในช่วงนี้ตอนนี้เขาอาจจะมีเรื่องกุ้มใจ อาจจะมีสถานการณ์ที่มันกดดันเขาอยู่เนอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ แล้วก็มันเหมือนกระทบกระเทือนกับความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้เช่นกันเนาะ เหมือนตอนนี้อะไรๆในชีวิตเขาอาจจะไม่ราบรื่นนะ มีเรื่องราวให้แบบ เอ่อ เครียดๆในฝั่งเขาอะค่ะ อืม เหมือนมีเรื่องที่เขาต้องคิดต้องตัดสินใจแล้วมันเหมือนกับเขารู้สึกว่ามันกดดันเขาอะ เออ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องครอบครัวเขาพ่อแม่พี่น้องเขาเนาะ จนมันส่งผลให้แบบ เอ่อ กระทบกระเทือนกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ สำหรับชาวราศีสิงห์เนาะ ก็บอกเลยค่ะว่ายังไงเราก็ต้องใช้ความเข้าใจกันให้มากอะเนาะ ในตรงนี้ช่วงเดือนนี้จะทะเลาะกันได้ง่าย ให้หมั่นคอยแบบใช้เหตุผลในการคุยกัน อย่าใช้อารมณ์ในการคุยกันดีที่สุดค่ะ เพื่อจะให้มันผ่านไปได้อย่างราบรื่นเนาะ เพราะสุดท้ายแล้วก็ปรับความเข้าใจกันได้ สุดท้ายแล้วก็สามารถเคลียร์กันได้ค่ะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ อืม เขามีใจให้กับคุณไหมเอ่ย สามถ้วยค่ะ ห้าถ้วย Wheel of Fortune เจ็ดถ้วย คุณตรงสเปคตรงไทป์ตรงใจเขาเนาะ The Tower เขาเหมือนกับเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บอะค่ะ เหมือนเป็นอะไรที่เขาก็ไม่ ไม่ทันคาดคิดไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันเนาะในการที่ได้พบได้เจอกับคุณ ในการที่จะได้คบกับคุณนะคะ ถูกใจเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บถูกใจใช่เลยเนาะ อืม ก็ทำให้เขาแบบหลงรักตั้งแต่วินาทีแรกที่แรก เอ่อ ที่เจอที่ได้พบที่ได้เจอคุณเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ เอ่อ เขาจริงจังกับคุณนะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า เอ่อ คู่ที่โกรธกันจะเป็นยังไงเอ่ย ได้กลับมาคืนดีรีเทิร์นกันไหมเอ่ย ห้าเหรียญค่ะ สี่ไม้ Strength อ่ะ ยังไงเราก็ยังขาดกันไม่ได้เนาะ ยังต้องการกันและกันอยู่ ยังคิดถึงกันอยู่ค่ะ The Sun และ King of Swords เนาะ ตัดสินใจค่ะ ที่จะกลับมา ตัดสินใจที่จะคุยกันใหม่ ตัดสินใจที่จะเริ่มต้นกันใหม่นะ เพราะยังไงแล้ว ยัง เขาเรียก ยังรักอยู่ ยังขาดเขาไม่ได้ เขาก็ยังขาดคุณไม่ได้ ยังตัดคุณไม่ได้อะค่ะ เป็นเรื่องของการน้อยน้อยใจ เป็นเรื่องของ อ๋อ เขาเรียกอะไร อยากให้เขาดูแล take care ชาวราศีสิงห์ให้มากกว่านี้ หรือเขาเองที่อาจจะเหมือนกับว่า ยังน้อยยังน้อยใจชาวราศีสิงห์อยู่ก็เป็นไปได้ค่ะ แต่เดี๋ยวยังไงแล้วได้คืนดีได้ return ค่ะ โกรธกันได้ไม่นานเนาะ สุดท้ายแล้วก็ เอ่อ กลับมาปรับความเข้าใจกันได้ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ห้าดาบ Page of Swords นะคะ หกเหรียญ Temperance The Hermit อ่า ก็บอกเลยค่ะว่าเรื่องราวที่จะเป็นปัญหาเป็นประเด็นกันถามว่าเป็นไหมเป็นเนาะ ถามว่าเกิดขึ้นไหมเกิดขึ้นค่ะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเนาะ มันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันก็ได้ปรับกันได้เคลียร์กันนะคะ ยังไงแล้วมันเหมือนกับเป็นเรื่องราวที่ระหองระแหงเนาะ พอมันเกิดได้เกิดปัญหาแล้วได้เกิดความเข้าใจผิดกันแล้วอ่ะ มันอาจจะเหมือนกับเป็นปัญหาเรื้อรังทำให้แบบพูดกันนิดหน่อยก็กลายเป็นเหมือนเก็บเรื่องเก่ามาคิดมาเครียดเก็บเรื่องเก่ามาทะเลาะอะค่ะ ในตรงนี้มันมีพลังงานเนาะ แล้วก็ไงก็มันเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาอาจจะมีประเด็นกันได้ง่าย หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่ เอ่อ เหมือนมันเครียดๆเนาะ มีเวลาได้คุยกันแล้วได้แบบ เอ่อ ถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดใช้อารมณ์ในการคุยแล้วเราก็จะเป็นประเด็นกันได้ง่ายๆอะค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์มันจะค่อยๆปรับกันได้เนาะ จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ด้วยพลังงานของหกเหรียญ Temperance และ The Hermit เนาะ มันอาจจะไม่หวานแหววไม่โรแมนติกอะค่ะ แต่ว่ามันสามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้ สามารถที่จะ เขาเรียกอะไร เหมือนต่างฝ่ายต่างยอมที่จะปรับที่จะลดทิฐิกันนะคะ เก้าถ้วย อืม ยังไงแล้ว อืม คุณดูแล take care เขาเป็นอย่างดีเนาะ แล้ว เอ่อ ต้องบอกเลยค่ะว่า พอเรื่องราวปัญหาอุปสรรคต่างๆ มันได้คลี่คลายเนาะ ทั้งคุณและเขาอะค่ะ จะกลับมาแบบหวาน หวานชื่นกันอีกครั้งหนึ่ง กลับมา happy ending กันอีกครั้งหนึ่ง อืม เป็นการกลับมาปรับความสัมพันธ์ ปรับความเข้าใจค่ะ เหมือนฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอเนาะในตรงนี้ อืม แปดเหรียญค่ะ ห้าถ้วยละ สองเหรียญเนาะ ยิ่งการันตีนะคะว่าตัดกันไม่ขาด ยังไงแล้วค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนาะก็มีปัญหาระหองระแหงอยู่บ้างอะค่ะ แต่สุดท้ายแล้วคุณทั้งคู่จะปรับตัวเหมือนว่าจับเข่าคุยกันเนาะในปัญหาที่มันเกิดขึ้นไม่อยากให้ทำให้มันเป็นประเด็นไม่อยากทำให้มันเป็นปัญหาค่ะ ทั้งคุณและเขาอะค่ะมันเหมือนต่างฝ่ายต่างทำงานแล้วไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ไม่ค่อยได้เติมความหวานให้กันในตรงนี้มันก็อาจจะทำให้ตัวชาวราศีสิงห์เองรู้สึกหวั่นใจอะค่ะ รู้สึกหวาดระแวงในความสัมพันธ์เนอะกลัวนะคะ กลัวว่าเขาจะมีคนอื่นหรือเปล่ากลัวว่าเขาจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าเนาะแต่สุดท้ายแล้วค่ะ ทั้งคุณและเขาเนาะมีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกัน มีโอกาสที่จะได้เอ่อกลับมาแบบพูดคุยกันและสร้างความมั่นใจกันอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เพราะด้วยพลังงานของแปดเหรียญกับสองไม้เนาะจะมีการปรับตัวเข้าหากันแล้วก็ <clears throat> ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะ ยังไงแล้วสองเหรียญมาปิดท้ายอย่างที่มิกาบอกนะว่าตัดกันไม่ขาดค่ะ สุดท้ายแล้วความรักเป็นแบบ infinity เนาะมีโกรธกันบ้าง มีปัญหากันบ้าง แต่สุดท้ายแล้วก็คือยังรักกันอยู่ค่ะ ยังไม่สามารถที่จะมีอะไรมาทำให้คุณกับเขาปล่อยมือกันได้นะในตรงนี้ค่ะ ก็ถือว่าพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์จะค่อยๆดีขึ้นเนาะก็ต้องบอกเลยค่ะว่า สุดท้ายแล้วพลังงานความรักยังอยู่ มันไม่ได้ว่าจะตัดกันได้ง่ายๆอะค่ะ สุดท้ายแล้วกลับมา เอ่อรักกันมากขึ้นกว่าเดิม ค่ะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวราศีสิงห์นะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะ และขอให้ความรักสมหวังนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ